สุดท้ายเราก็ไม่ได้เล่นน้ำกันเลยนะคะ อืม ขอโทษนะคะ ฉันลืมคิดไปเลยว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ น้ำถึงจะเต็ม ไม่คิดเลยว่าจะใช้เวลานานแบบนี้ ไม่เป็นไรหรอก เราก็สนุกกันมาแล้ว สวยจัง จริงด้วยสระว่ายน้ำตอนกลางคืนนี่ไม่ใช่ภาพที่เราจะได้เห็นบ่อยๆเลยนะคะ อุ๊ย ง่วงแล้วเหรอคะ โคฮารุจัง เปล่าๆนะ ฉันแค่เหนื่อยนะ ก็น่าเหนื่อยอยู่หรอกค่ะ เราทำความสะอาดครั้งใหญ่กันตั้งแต่เช้านี่ งั้นเรากลับเข้าที่พักกันไหมคะ เราต้องเริ่มแคมป์ฝึกฝนกันพรุ่งนี้ ถ้าไม่ไปนอนเอาแรงพรุ่งนี้ก็คง อืม กลับเข้าไปกันเถอะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่พยายามกันวันนี้นะคะ ขอบคุณนะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะทุกคน พยายามกันได้ดีมากเลยละ ครูจะไปพักที่ห้องอื่น ถ้ามีเรื่องอะไรก็เรียกนะ โอ้โห ไม่ลืมแน่นอนค่ะ ไม่ได้นะ คนจากชมรมทวงความยุติธรรมจะทำเรื่องไม่เหมาะไม่สมไม่ได้นะ แฮ่วันนี้ทุกคนเหนื่อยกันแล้ว รีบไปนอนพักเถอะค่ะ งั้นราตรีสวัสดิ์นะคะ เป็นวันที่เหนื่อยจริงๆ ก็ชมรมเรียนเสริมนี้ ถูกตั้งเพื่อไล่นักเรียนออกตั้งแต่แรกยังไงล่ะคะ นางิสะ มีแผนอะไรกันแน่ ได้ยินเสียงเคาะประตู ใครน่ะ คุณครูอยู่ไหมคะ เฮ้ขอโทษนะคะที่มากลางดึก ฮิฟูมิเองเหรอ คือว่าฉันพยายามข่มตาหลับแต่ไม่หลับเลย แถมยังมีความคิดอะไรมากมายในหัว คุณครูนั่งคุยกับฮิฟูมิอยู่ครู่หนึ่ง ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะคุณครู วันนี้ฮิฟูมิก็เก่งมากเลยละ พรุ่งนี้จะเริ่มแคมป์ฝึกกันอย่างจริงจังแล้ว พวกฉันจะไม่เป็นไรใช่ไหมคะ การสอบประเมินครั้งที่สองในสัปดาห์หน้าในสัปดาห์หน้าไม่ผ่าน เราก็ยังมีครั้งที่สาม แล้วถ้ายังไม่ผ่านอีกแล้วก็ทุกคนจะถูกไล่ออก ใช่ค่ะ ว่าแล้วว่าคุณครูก็ทราบด้วย ฉันยังไม่ได้บอกเรื่องนี้กับคนอื่นเลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยค่ะว่าควรบอกหรือเปล่า เป็นการสอบประเมินที่เรียนรู้แต่จับระบบแปลกๆที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน ไหนจะเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกในแคมป์ฝึกฝนเพื่อการทดสอบให้อีก แถมยัง ฮ่า ฮิฟูมิ ไปได้ยินอะไรมาจากนางิสะงั้นเหรอ คะคะเออเอ๊ะ คุณนางิสะเหรอคะ เออ ใช่ค่ะ ฉันไปได้ยินบางอย่างมา คุณนางิสะบอกว่า ให้ไม่ให้บอกใคร แต่ฉันรับมือกับเรื่องนี้คนเดียวไม่ได้ ฉันก็เลยเออ นางิสะบอกให้หาคนทรยศในทรินิตี้งั้นเหรอ เหรอคะ คือว่า ใช่ค่ะ ใช่แล้ว คุณนางิสะบอกฉันแบบนั้นค่ะ คุณฮิฟูมิจงหาคนทรยศให้ได้นะคะ เอ๋ฉันเหรอคะ คะแนนสอบไม่สำคัญหรอกค่ะ ทางออกสุดท้ายคือการไล่ออกหลังสอบครั้งที่สาม ภารกิจคุณฮิฟูมิคือรวบรวมข้อมูลผู้ต้องสงสัยและหาผู้ทรยศให้เร็วที่สุด นี่ที่คุณฮิฟูมิต้องมาอยู่ในชมรมชั้นเรียนเสริมเพื่อสิ่งนี้ค่ะ เอ๊ะแล้วทำไมถึงฉันทำไมต้อง อยากรู้ว่าทำไมต้องเป็นคุณฮิฟูมิเหรอคะ ก็เพราะเป็นคนที่ใช้ประโยชน์จากชาเล่ได้ยังไงล่ะคะ ถ้ามีอำนาจที่สามอย่างคุณครูจากชาเล่ทั้งคน ผู้ทรยศคงเคลื่อนไหวได้ตามใจชอบไม่ได้ หรือถ้าให้พูดเห็นภาพก็คือ ก็คงเป็นเหมือนฝาปิดถังขยะ ที่ทำให้ขยะไม่สามารถกระดอนออกมาได้ยังไงล่ะคะ ขยะเหรอคะ ลืมไปเถอะค่ะฉันแค่พูดอะไรคนเดียวน่ะ ยังไงก็ คุณนางิสะคือว่าฉัน คุณฮิฟูมิ เราไม่มีทางเลือกอื่นค่ะ คุณฮิฟูมิ อย่าลืมนะคะว่าตัวเองคือนักเรียนที่สอบตกเหมือน หากทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จรู้ใช่ไหมคะว่าผลจะออกมายังไง ว่าแล้วเชียว นางิสะบอกฮิฟูมิ ฉันคนทรยศงั้นเหรอ ทำไมถึงน่ากลัวขนาดนี้ อีกอย่างพวกนักเรียน พวกเราเป็นนักเรียนโรงเรียนกันนะโรงเรียนเดียวกันนะคะ วันนี้เราต่างช่วยกันทำความสะอาดแล้วทานข้าวด้วยกันนี่ จะให้ฉันเฝ้ามองพวกเธอด้วยความน่าสงสัยได้ไงกันคะ ให้ทำแบบนั้นมันเกินไปนะคะ ฉันน่ะฉันไม่ ฮิฟูมิเป็นเด็กดีจังเลยนะ คะเอ๋ฮิฟูมิไม่ต้องใส่ใจอะไรหรอก ไม่ว่านั่น ในนั้นจะมีคนทรยศหรือเปล่า คุณครู เรื่องนี้เดี๋ยวครูจัดการเอง ฮิฟูมิแค่ทำสิ่งที่ตัวเองต้องทำก็พอ สิ่งที่ฉันทำได้ ได้ค่ะ ฉันจะลองคิดดูนะคะว่าฉันทำอะไรได้บ้าง ขอบคุณนะคะคุณครู ฉันรู้สึกสบายใจขึ้นมาแล้วค่ะ ในเวลาเดียวกัน ฮานาโกะมาทำอะไรที่นี่ ตายจริง อาซึสะยังไม่นอนอีกเหรอ แถมยังเปลี่ยนเสื้อผ้าอีก ฉันนอนพอแล้วละ ว่าจะไปเฝ้ายามตอนกลางคืนซะหน่อย เฝ้ายามที่นี่น่ะเหรอ แต่อาซึสะจังยังไม่ได้นอนสักงีบเลยนี่ หืม พอดีว่าถ้าแปลกที่แล้วนอนไม่หลับน่ะ ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันเคยฝึกแบบนี้ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาแล้ว ฉันอยู่แบบไม่ต้องนอนได้ประมาณห้าวัน แต่เอาเถอะ ฮานาเกะฮานาโกะเองก็มาเดินเล่นงั้นเหรอ เหมือนฮิฟูมิจะออกไปเดินเล่นเหมือนกัน ทุกคนต่างกระสับกระส่าย เพราะแปลกที่ฉันก็เลยออกมาเฝ้ายาม งั้นฉันขอตัวละ อาซึสะจังอย่าฝืนร่างกายมากเกินไปนะ แล้วคืนแรกของแคมป์ฝึกฝนก็จบลงไป